การที่ทักษิณชินวัตร เขารับสารภาพวันที่เขาเข้ามาในประเทศไทย นะครับ ว่าเป็นผู้ทุจริต รับสารภาพกับศาลฎีกาในวันนั้น ศาลพิพากษาตัดสิน8 ปี พอหลังจากนั้นมา ก็ขอพระธรรมโทษซึ่ง พิธีกรหลายๆท่านนะครับพูดย้ำแล้วย้ำอีก นะครับ ทักษิณเนี่ยติดคุกคดีโกงนะครับ ประชาชนทุกคนเนี่ยครับคือผู้เสียหาย ประเทศชาตินี่แหละครับคือผู้เสียหายนะครับ คดีทุจริตทักษิณนั่งรถจากขบวนนั่งขบวนจาก สนามบิน มาที่ศาลฎีกามาถึงรับสารภาพ ก็ส่งเข้าเรือนจำ พอส่งเข้าเรือนจำตอนเย็นตอนกลางคืนไม่รู้23วันที่23 สิงหา ทักษิณไม่อยู่ในคุกแล้ว คอยดูนะครับพี่น้องครับ ใน เวลานี้ ระยะนี้ ต้องมีคนพลีชีพให้กับทักษิณอีก นั่นหมายถึง กระทรวงยุติธรรม กรมราชทัณฑ์ ขณะนี้มีคนพลีชีพเหมือนกัน อยู่ในเรือนจำนะครับ ศาลพิพากษาตัดสินแล้ว ติดคุกแล้ว วันนั้นทักษิณไม่ไปติดคุกเพื่อจะได้เยี่ยมลูกน้องเก่าๆของเขานะครับ ใช่ไหม ทำไมมันไม่ไปทำไมมันไม่ติดคุก ในขณะนี้เรายังไม่รู้ว่าทักษิณเนี่ยทำประวัติ นักโทษชายหรือยัง วันที่ 22 กุมภานี้ จะถึงกำหนด ที่ทักษิณอาจจะ มีการพักโทษได้ นะครับผมย้ำอีกทีหนึ่งเวทีนี้ไม่ใช่เวทีการเมือง ผู้เสียหายก็คือประชาชน ผู้เสียหายก็คือประเทศชาติ เพราะฉะนั้น ทักษิณมันต้องติดคุก ข้อกล่าวหาที่เขายังไม่ได้รับทราบ มาตรา 112 ทักษิณต้องรับทราบข้อกล่าวหา มึงจะมาอ้างว่ามึงไม่สบายไม่ได้ ตั้งแต่เมื่อวานวันนี้พรุ่งนี้มะรืนนี้ เราไม่มีกำหนดที่จะ ออกไปจากตรงนี้ เราจะยืนอยู่ตรงนี้ นะครับเรามาสู้ไปด้วยกัน นอนอยู่ที่นี่ กินอยู่ที่นี่ นะครับ เมื่อคืนผมก็อยู่ตรงนี้ วันนี้ก็อยู่ตรงนี้ อยู่กับพี่น้อง อยู่กับแม่แม่ อยู่กับพี่น้องทุกคนสู้มา3 ปีได้ พวกมันเข้าคุกได้ทักษิณมันต้องเข้าคุกได้เหมือนกัน